ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณชวลิตครับชวลิตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เล่นกอล์ฟมานานยังครับ
เล่นมา3 ปีแล้วครับ
3 ปีสม่ำเสมอไหม
ก็ต่อเนื่องอยู่ครับ
ต่อเนื่องอยู่
<laughs> ครับ
ต่อเนื่องนี่ประมาณเท่าไหร่ออกรอบ
สัปดาห์ละประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณครั้ง
1 ครั้งต่อสัปดาห์ซ้อมแล้วครับ
ครับ ครับ ซ้อมก็อาทิตย์ละประมาณ3 วัน
โอ้โหก็คือตีกอล์ฟอยู่ประมาณสัก4
3วัน
วันได้เนาะ
ได้
สกอร์เป็นไงครับ
<laughs> สกอร์อยู่ยังประมาณสัก40กลางๆครับ
กลางๆสม่ำเสมอแสดงว่าเพื่อนกำลังเยอะ
<laughs> ก็ยังเยอะครับครับ
ใช่ไหม โอเควันนี้มามีปัญหาแน่นอนเรื่องอะไรครับ
ครับ ตอนนี้ตี driver แล้วคุมทิศทางไม่อยู่
ทิศทางอย่างเดียว
ส่วนใหญ่เวลาได้ออกไปแล้วจะรวบซ้าย
รวบซ้ายเหล็กได้
เหล็กก็พอได้ครับ
พอได้
พอได้
มี driver อันเดียวที่รู้สึกเป็นปัญหามาก
ใช่ปัญหามากแล้วก็ทำให้ทำลายสกอร์อย่างมากเลย
สำหรับสกอร์อย่างมากก็อย่างว่านะครับ
<laughs> ครับ
สำหรับ amateur เนี่ย drive ลูกแรกเนี่ยมันเหมือนให้กำลังใจครับ
ใช่
drive เสร็จต้องไปแก้ไขมันก็ไม่ไหวเนาะ
ครับไม่ไหว
ไปดูวงดีกว่าครับว่าปัญหาอะไรที่ทำให้คุณชวลิตนั้นตี driver แล้วรวบซ้ายไปชมเลยครับ ปัญหาคุณชวลิตนะครับเกิดขึ้นในขณะ set up ที่มีการ alignment ของหัวไหล่นั้นเปิดไปทางซ้ายมากจึงทำให้ช่วง downswing นั้นมีอาการลักษณะที่เป็น outside in แต่บังเอิญว่าคุณชวลิตนั้นเป็นคนที่ควบคุมหน้าไม้ได้ดีจึงเกิดอาการรวบแทนที่จะเป็นอาการสไลด์ครับ ปัญหาคุณชวลิตนะครับจริงๆแล้วก็คือมันเริ่มมาจากการ set up ที่ไม่ค่อยดีนักดีกว่า นะครับเพราะว่าจำไว้นะครับว่า 80% ของข้อผิดพลาดใน Swing เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการ set up ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผิดพลาดยังไงผิดพลาดตรงช่วงของการเขาเรียกการ alignment ของไหล่ นะครับเอาง่ายๆก่อนผมแสดงท่าง่ายๆก่อนตอนนี้สิ่งที่คุณชวลิตเป็นคือว่า จดจดจดปั๊บ เอามือเข้างี้ นะเมื่อเอามือเข้างี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหนึ่งคือแกนจะเสีย แกนมันจะค่อนข้างตรง แต่ที่เสียกว่านั้นแล้วก็ส่งผลกับเราจริงๆคือตรงนี้นะครับ เมื่อเราจดนะครับเมื่อมือเราเข้าจดปั๊บไหล่จะเปิดนะครับไหล่จะเปิดไปเยอะเลย นะครับพอไหล่เปิดเนี่ย นะครับการลากไม้โดยเฉพาะยิ่งชาวลิตจะมีส่วนลึกก็คือว่าจะพยายามว่าผมไม่หนึ่งต้องลากยาวๆหน่อย พอไหล่เราเปิดปั๊บพอเราลากแล้วพวกเราลากจะลากออกละ อย่างนี้พอลากออกก็แล้วแต่ ถ้าสำหรับถ้าเกิดกรณีที่ว่าลากไปโดยที่ไม่คิดอะไรเนี่ยแรกๆก็จะรวบก่อน เอามันลากออกแนวมันจะการ Swing มันจะเป็นลักษณะของการดึงออกแล้วเข้าออกเข้าออกเข้าอยู่นี่ นะครับนี่พอมันรวบมากๆไม่ไหว มันป่าซ้ายหลายทีละ ออกไปปั๊บก็จะมีอาการนี้บ้างก็คือพยายามเหมือนกับปรับหน้าไม้ นะครับเพื่อชดเชย ลงมาปั๊บบางทีก็จะเกิดอาการสไลด์บ้าง แต่นานๆจะเห็นทีถูกไหมนะครับแต่ส่วนใหญ่จะรวบ นั้นเดี๋ยวเราปรับ alignment ของไหล่เราใหม่ นี่วิธีง่ายๆ เพื่อจะไม่ให้หลงตรงนี้นะครับ ทำง่ายๆอย่างนี้คือว่าไอ้มือขวาเนี่ยให้คิดว่ามันเข้าเป็นตัวที่เข้ามา set up เป็นตัวสุดท้ายไปเลยนะครับ เมื่อเราจดเสร็จนะครับจับตำแหน่งลูกเสร็จ เรารู้ละแกต้องเอียงมาทางขวาเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือเน้นเลย เอียงเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเรายืนท่าปกติอย่างเงี้ยไหล่มันจะ square ของเขาอยู่แล้ว นั้นพอเราเอียงเสร็จนะครับให้มือขวาให้เข้ามาจากทางด้านในเลย นะเข้าด้านในปั๊บ ในลักษณะนี้ปั๊บเนี่ยไหล่เขาจะ square ของเขาเอง นะครับ ถ้าเรามองภาพให้ชัดเจน นะครับเมื่อเรายืนได้เอียงได้นะครับ เอามาจากด้านใน ปั๊บ นะครับนั้นเราสังเกตดีๆ เมื่อเราเข้ามาในแนว alignment ที่ดีเนี่ยนะความรู้สึกคือว่าถ้าคนมองจากภาพด้านนี้เนี่ยจะเห็นแขนซ้ายอยู่หน้าแขนขวาเล็กน้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าแบบเดิมคืออย่างนี้ นะครับหนึ่งคือไหล่จะเปิดละแขนขวาจะอยู่เหนือแขนซ้ายนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นการลากก็คือจะลากออกไปข้างนอกเลย นะครับ นี่เอาใหม่อึ๊บเข้าทิ้งนะครับเอียงแกนเข้าด้านใน เข้าเสร็จคราวนี้ไม่ต้องคิดอะไรครับ หันตัวดื้อๆเลย ลากเราลากดีอยู่แล้วนี่เราก็หาแนวให้ถูก พอไหล่เรา square เราหันตัว ปึ๊บ หน้าไม้ไม่มีอะไรนอกจากการมองลูกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปดัดเขาไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะครับ หันปั๊บ นะครับเสร็จก็ขึ้นไปเหมือนเดิมเลยคราวนี้เราเป็นนักฟุตบอลเดิม เราเป็นนักฟุตบอลมาก่อน คิดเป็น side โป้งซะก็คือมาจากทางด้านใน แล้วก็ยิงออกไปด้านนอก นะครับเหมือนเตะ side โป้งเอา เพราะว่านะครับถ้าเราดู Tee Off มาบ่อยๆเนี่ยผมจะพูดถึงทิศทางเนี่ยมันจะเป็นสมการของสองตัวแปรด้วยกัน คือแนวไม้กับหน้าไม้ มันไม่ใช่ตัวแปรเดียวพอคิดตัวแปรเดียวปุ๊บเดี๋ยวจะออกไปอีก นะครับคิดเป็น 2 ตัวแปร ถึงไงไม่ออกคิดเตะ side โป้งไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้า alignment ไหล่เราดี backswing เราเข้ามาในแนวที่ถูกต้องโอกาสจะลงมาในแนวที่ดีก็ดี อันที่2ก็คือเมื่อเราคุมหน้าไม้ได้ดี square ตลอดคราวนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของทิศทางละ จะเป็น 2 ส่วนหลักๆเลยนะครับอ่ะคุณชวลิตมา หาความรู้สึกกันก่อนนะครับในช่วงการ set up นิดเดียว ไม่น่านาน นะครับปึ๊บ นะครับ เข้าทีหลังเลยเอียงซะก่อนใช่แล้วเข้ามาจากด้านในครับ นั่นแหละ แล้วไหล่ก็จะ square ไปเอง นะครับ เสร็จปั๊บ โอเคหนึ่งสองสามค่อยๆหัน โดยที่หน้าไม้นะครับนิดหนึ่งมองดูลูกไว้แค่นั้นแหละครับ พอแล้ว นะครับ หลังนั้นก็ขึ้นได้เลย ลงมาด้านในเตะ side โป้งนิดนึงปึ๊บนั่นแหละครับไปเลย อย่างนั้นแหละดีมากเนี่ยอันนี้คือข้อแสดงว่าเข้าใจแนว เพราะคนไม่เข้าใจแนวพอปิดหน้าไม้จะชอบดึงเข้ามาอย่างเงี้ยไม่เข้าใจแนวละอันนี้เอาแนวมาปนอันนี้ไม่ดี
ไม่เชื่อ
อันนี้ไม่ดีนะครับ อันนี้อาจจะรวบได้อีก
อ๋อ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้คุณชวลิตลองหานะครับความรู้สึกตรงนี้สักนิดหนึ่งดูซิว่าจะตีตรงหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวไปชมภาพกันครับ หลังจากที่คุณชวลิตปรับแนวไหล่นะครับในช่วงของการ set up จะเห็นว่าทั้งในช่วงของการ backswing และ downswing นั้น แนวไม้นั้นจะอยู่ในแนวที่ดีกว่า ก็จะทำให้แนวการ downswing นั้นเป็นลักษณะที่เป็น inside out บวกกับความคิดที่ตีลูกให้ลักษณะที่เป็น side โป้งก็จะตีได้ตรงขึ้นแน่นอนครับ โอ้โหสมกับเป็นนักบอลจริง จริงๆผมสอนง่ายมากนะเนี่ยเตะไซโป้งครับนี่อาจจะจบเลยนะไม่ต้องอธิบายเยอะๆนะครับเริ่มเห็นภาพเลย
จบแล้ว ครับ เห็นแล้วครับ
นะครับตอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะน่าจะเข้าใจเรื่องของการควบคุมทิศทางมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะบางทีเนี่ยมันพลาดไอ้ตรงบางทีมันเส้นผมบางภูเขาอะ
ครับ
คือเวลาเราพลาดเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไปนึกถึงตัว Swing อะเฮ้ยไอ้นั่นผิดไอ้นั่นผิดจริง
อืม
set up นิดเดียว
อืม
นะครับ
ครับ
ชาวลิตมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอบคุณรายการ Tee Off มากที่ให้โอกาสมาวันนี้เพราะว่า
ครับ ยินดีครับ
เป็นปัญหาอยู่ได้สักพักหนึ่งแก้ไม่ได้สักที
สักพักหนึ่ง ครับ
<laughs> ก็เลยวันนี้ได้จุดนี้ไปคิดว่าคงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
โอเคหลังจาก40กลางๆก็จะ มา40 ต้นๆแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเพื่อนจะเริ่มน้อย
ต้นๆในนิดนึง <laughs> น้อยลง
เพื่อนไม่ค่อยเรียกแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับทางรายการขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากปิงนะครับอันนี้มาไว้ให้
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็จะมีนะครับครีมนะครับทามือนะครับ dry and tighter นะครับอันนี้ก็คือทาแล้วจะจับกริปได้กระชับขึ้น
อืมจะไม่ลื่นใช่ไหมครับ
นะครับ ไม่ลื่นครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วย
ครับ
นะครับพร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอบคุณ247 Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมและแขกรับเชิญกันต่อไปในคราวหน้าครับ